โรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี นนทบุรี มีการจัดการเรียนการสอนสาระประวัติศาสตร์ ในรูปแบบ Active Learning ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยทางกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้มีการประชุม พี แอล ซี เรื่องรูปแบบการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาที่อยู่ในสาระประวัติศาสตร์ ได้ผลสรุป ดังนี้ หนึ่ง เปลี่ยนรูปแบบการสอนจากเดิมที่เน้นการท่องจำเนื้อหา สู่รูปแบบการจัดกิจกรรมแบบ Active Learning สอง เน้นให้ผู้เรียนลงพื้นที่จริง แทนการเรียนรู้ผ่านสื่อการสอนภายในห้องเรียน ข้อสรุปดังกล่าว ทางกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม ได้มีการนำไปใช้ในการจัดการเรียนรู้จริง โดยเริ่มจากหลักสูตรท้องถิ่น ได้แก่ รายวิชาเจ้าพระยาบดินทร์เดชา และรายวิชาท้องถิ่นบดินทร์นนท์ รายวิชาเจ้าพระยาบดินทร์เดชา ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง มีการจัดกิจกรรม มาสำรวจโรงเรียนกันเถอะ โดยการให้นักเรียนทุกคนร่วมกิจกรรมสำรวจ จากนั้นนำข้อมูลที่ได้มาสร้างสรรค์ผลงานเป็นสมุดเล่มเล็ก กิจกรรมดังกล่าวสามารถตอบจุดประสงค์การเรียนรู้ได้ครบทั้งด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ ในด้านความรู้ ผู้เรียนสามารถอธิบายข้อมูลจำเพาะของโรงเรียนบดินทร์เดชา สิงห์ สิงหเสนี นนทบุรี ได้อย่างถูกต้อง ด้านทักษะ ผู้เรียนสามารถนำเสนอข้อมูลผ่านการสร้างหนังสือเล่มเล็กได้อย่างเหมาะสม ด้านเจตคติ ผู้เรียนมีความภาคภูมิใจในความเป็นลูกบดินทร์เดชา รายวิชาท้องถิ่นบดินทร์นนท์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้า มีการจัดกิจกรรม Walk Rally ไปยังแหล่งเรียนรู้ภายในท้องถิ่นบางกรวย เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ความเข้าใจในประวัติของสถานที่สำคัญในอำเภอบางกรวย และเรียนรู้วิถีชีวิตของชาวบางกรวย เพื่อให้ผู้เรียนเกิดความรู้สึกว่าเป็นส่วนหนึ่งของชุมชน และเกิดความรักความหวงแหนในท้องถิ่นของตน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมเปี๊ยะดังย่านบางกรวย ที่มีการเชิญปราชญ์ชาวบ้านมาให้ความรู้เกี่ยวกับการทำขนมเปี๊ยะที่มีประวัติความเป็นมายาวนานถึง แปดสิบ ปีให้แก่นักเรียน เพื่อเป็นการเรียนรู้ภูมิปัญญาดั้งเดิมในท้องถิ่นสู่การต่อยอดอาชีพ
เพิ่มขึ้นหรือว่าไม่มีไข่เลยเพราะบางคนก็ไม่กินไข่ไม่ชอบก็มีก็คือมีความหลากหลายมีตัวเลือกให้ให้ลูกค้าเลือกได้มากขึ้น
ก็คือดูจากลูกค้าแล้วก็ตอบโจทย์ลูกค้ากลับไป
ใช่ค่ะใช่
ได้ครับ
และอย่างสูตรคืออย่างของเดิมมันจะหวานกว่านี้เราก็ปรับลดให้มันหวานน้อยลง
ให้มันหวานน้อย
ใช่แต่ว่ามันก็จะไม่ได้ถึงกับคือบางคนบอกเอาแบบสูตรแบบหวานนิดนึงหรือไม่หวานเนี่ยอันนั้นมันจะ
แล้วก็ ทำไม่ได้
ไม่สามารถทำได้
ทำไม่ไม่สามารถทำได้เพราะว่าอันนั้นจะทำแล้วมันจะเสียง่ายแต่ว่าปรับสูตรเนี่ยให้มันพอดีกัน
ค่ะ ค่ะ
พอดีแล้วที่ว่าเราต้องการแล้วเราทำเสร็จแล้วเราก็ทิ้งไว้ก่อนว่านี่อยู่ได้กี่วัน
อ่าค่ะ
นะเราเราเราตั้งตั้งตั้งแบบนั้นเลย
ก็ก็คือไม่มีการใส่วัตถุกันเสียด้วย
ใช่ค่ะ
ไม่มี
มันก็คือ
ใช่
เลยนะ
ทดสอบจากการทำแล้วก็วางเอาไว้ก่อน
ใช่
ทำระวังไว้
แล้วดูว่าเมื่อไหร่มันถึงจะเสีย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็จะบอกลูกค้าอีกทีหนึ่งว่ามัน
ใช่
กำหนดอายุเท่านั้น
ใช่
ใช่
อันนี้ก็จะเป็นความภูมิใจของเราว่าเราจะไม่ใส่กันเสีย แล้วก็เวลาลูกค้ามาถามก็จะก็จะไม่ใส่ ซึ่งคือมันจะกำหนดเป็นช่วงประมาณอย่างเงี้ยค่ะ แต่มันก็อาจจะมีบวกลบ มันขึ้นอยู่กับสภาพอากาศหรือการเก็บรักษาด้วย
การจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์ มีการจัดรูปแบบตามแนวข้อตกลงร่วมกันของกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่ว่า การจัดการเรียนรู้เมื่อได้ดู ย่อมดีกว่าได้ฟัง เมื่อได้ทำ ย่อมดีกว่าได้ดู และการเรียนรู้ที่ดีที่สุด คือการได้ฟัง ได้ดู และลงมือทำ